สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือ Sapayippsy นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง มาดูกันว่า ชาวราศีใดนะคะ จะมีโชคมีลาภในเดือน อ่าในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีใดนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ถามหาเรื่องโชคลาภนะคะ การทำนายดวงนี้เป็น ดวงโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากราศีมังกรเลย ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ มาดูกันว่าชาวราศีมังกรนะคะ จะมีโชคมีลาภไหมวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ได้ไพ่สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้า กับ ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ และก็ได้ไพ่ หนึ่ง เด็กถือดาบ หนึ่งดาบ ไม่ใช่นะคะ เด็กถือดาบ อ่ะ ชาวราศีมังกรจะเห็นได้ว่า อ่า ถ้า ถ้าช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะ อ่า เรื่องของโชคลาภนะคะ จะดูเฉพาะเรื่องของโชคลาภ ฉะนั้นเท่าที่เห็นก็คือคุณกำลังมองหานะคะ อ่า ไพ่ขึ้นคำว่า maybe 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 นี่อาจจะ อาจจะนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant ขึ้นมา maybe เหมือนกัน Hierophant ขึ้นมาก็ มี อาจจะ อาจจะมีโอกาส อาจจะมีโอกาส มองหาอาจจะมีโอกาสที่จะมีโชค มีลาภ ที่จะถูกหวย ที่จะ อ่า เสี่ยง แต่ถามว่าเด่นไหม ไม่เด่น นะคะ ไม่เด่น ไม่เด่นเลย ไม่เด่นเลย เพราะไพ่สุดท้าย ไพ่ขึ้นว่า no นะคะ ชาวราศีมังกร นะ เหมือนคุณลังเล คุณสับสน ไอ้ตัวที่ต้องการคุณอาจจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ซื้อ ไม่เสี่ยง นะคะ อืม อ่า ก็ชาวราศีมังกรดูแล้วในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในรอบวันที่ สิบหก นี้นะคะ อ่า โอกาส โอกาสยังน้อย โอกาสน้อยมาก ที่จะ ถูกนะคะ โอกาสน้อย โอกาสน้อย แต่ถ้าใครแบบอยากเสี่ยงจริงๆ อยาก อยากลองดูจริงๆนะคะ อ่า เลขที่ดีสำหรับครูคุณนะคะ ชาวราศีมังกรเลขห้านะคะ ถ้าใครอยากเสี่ยงจริงเลขห้านะคะ โอเค ก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู ราศีมังกรไปแล้ว ต่อไปเรามาดูราศีกุมค่ะ สำหรับราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกุมจะมีโชคลาภไหมวันในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ ได้ไพ่สามถ้วยค่ะ ได้มีการเฉลิมฉลอง ได้มีการเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ได้ไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยนี่ เป็นไพ่ที่แบบ เอ่อ ซึมเศร้าเหงาแล้วก็ไพ่ถ้วยนะคะ ถามว่าเด่นในเรื่องของโชคลาภไหม ถามว่าเด่นไหมก็ไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ ไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภ แต่คุณจะมีเรื่องของการเลี้ยงฉลองเฮฮาสังสรรค์นะคะ แต่ถามว่าเรื่องโชคลาภเด่นไหม คุณเหมือนคิดแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเรื่องที่ทำให้เสียใจ ไพ่มันขึ้นว่า no นะคะ no แล้วก็ มีไพ่อ่า Nine of Cups เข้ามา ถ้าคุณจะได้โชคลาภนะ คุณได้จาก มีคนนำมาให้นะคะ มีคนนำมาให้นะ ไพ่เรื่องโชคลาภ ถามว่าเด่นไหม ไม่เด่นสักทีเดียว ไม่เด่นนะคะ ไม่เด่นเลย นะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยง อยากเสี่ยงจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากเสี่ยงนะ อืม เลขหน้าไพ่ที่เห็น ถ้าอยากเสี่ยงจริงนะ เลขสาม นะคะ อันอื่นไม่เด่นเลยนะคะ ก็ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ โชคดีนะคะ เนาะ เผื่อใครอยากเสี่ยงนะ แต่ถามว่าเด่นไหมก็ไม่เด่นนะ ไม่เด่นหรอก อืม มาดูต่อไปค่ะ ราศีมีน ราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะ มาดู มาดูว่าจะมีโชคลาภไหม นะคะ อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นทำนายเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะ ได้ไพ่ หก หกไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็ Queen of Swords นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า โอเค ในเรื่องของความมั่นคง เป็นไพ่เชิงบวกหมดเลยนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ แต่ขึ้นอะขึ้นแต่ไม้เท้าเด่นในเรื่องของการงานนะ ไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ เด่นในเรื่องของการงาน ถ้าคุณทำงานหนักคุณ สู้นะคะ คุณก็จะมีความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ ในเรื่องของงานเด่นมากนะคะแฮปปี้มีความสุขในเรื่องของการงานในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงอยากเสี่ยงอยากเสี่ยงจริงๆจริงๆนะคะ อ่าเลขที่ดีของคุณนะ มีเลขสี่ มีเลขหก นะคะ เลขที่ดีนะเลขหน้าไพ่นะคะ เลขสี่เลขหกนะคะ ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะ แต่ว่าของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิด สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนเนี่ย เด่นในเรื่องของการงานนะคะ โอเค ในเรื่องของโชคลาภอาจจะแบบไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ นะคะ ต่อไปมาดูราศีเมษค่ะ ราศีเมษ ผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภานะคะ มาดูว่าราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือน มีนาวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะ จะมีโชคมีลาภไหมจะเด่นไหมนะคะ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า ได้ไพ่แปดไม้เท้า อ่า ได้ไพ่ห้าไม้เท้า เด่นเรื่องงานนะคะ เด่นเรื่องงาน ช่วงนี้งานคุณเยอะ งานคุณยุ่ง งานคุณขยับขยายได้อะไรได้ แต่ว่าคุณสู้ไหม คุณสู้นะคะ แต่เด่นในเรื่องของการงานนะคะ ไม่เด่นในเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะคะ แต่ว่าถ้าเด่นในเรื่องของการงาน ถ้าใครอยากเสี่ยง อาจจะเสี่ยง โชคในที่ทำงานนะคะ โชคลาภนะคะ เอออาจจะเกิดจากการทำงานก็ได้นะคะ เลขเด่นๆของคุณนะ ที่เด่นนะ เลขที่ดีที่เด่นเลขแปดนะคะ ใครอยากเสี่ยงลองดูนะคะ เนาะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คุณจะเด่นไปทางในเรื่องของการงานนะคะ ต่อมาเรามาดูของราศีพฤษภค่ะ สำหรับราศีพฤษภ บางคนบอกว่าชอบ บางคนชอบเสี่ยง บางคนชอบซื้อหวย บางคนชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ แต่ถามว่าโอกาส โอกาสมันก็น้อยนะ โอกาสมันก็น้อยที่จะ ถูกอะไรเงี้ยนะคะ อืม อ่ะมาดู ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิด สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ มาดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ได้ The Sun ค่ะ ได้ไพ่ The Sun นะคะ อืม The Sun ได้ไพ่สองเหรียญ และก็ ว้าว Strength อ่ะ The Sun สองเหรียญ Strength นะคะ คือเลขหน้าไพ่ของคุณชัดเจน ไพ่ The Sun นะคะ ชาวราศีพฤษภคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงการเสี่ยงโชคใครแบบ อ่า ไม่คิดไม่ออกว่ายังไงก็ มีทางออกมีทางสว่างเลขที่เด่นคือเลขหนึ่งเลขเก้า นะคะ หนึ่งเก้านะคะ ซึ่ง ที่บอกว่าเด่นเลยเรื่องของการโชคลาภใช่ไหมคุณจะมีเงินมาหมุน มีเงินมาใช้จ่ายนะคะ บางคนอาจจะเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ แล้วก็ เลขที่เด่นอีกตัวหนึ่งของคุณคือเลขแปด นะ หนึ่งเก้าแปดนะคะ อ่า ก็ลองดูนะคะ มีโอกาส มีโอกาสนะคะ มีโอกาส ของนะชาวราศีพฤษภนะ โอเคค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดี นะ ต่อมามาดูของชาวราศีเมถุน มาดูซิราศีเมถุนมีโอกาสมีโชคลาภกับเขาไหมนะคะ <coughs> เมถุนนะคะ เมถุน ชาวราศีเมถุน ได้ไพ่ Magician ค่ะ Magician ให้ Big Trace ขึ้นมา และก็ ว้าว สิบถ้วยค่ะ <coughs> ชาวราศีเมถุนผู้ที่เกิด สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ถ้าอยากเสี่ยงนะ จะบอกเลยคุณมี ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ ถามว่ามีโชคลาภไหม ก็ไม่เชิงโชคลาภ แต่ว่า อ่า มีโอกาสนะคะ มีโอกาส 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 มีโชค มีลาภนะคะ อ่า โชคลาภจากการเสี่ยงนะ เลขที่เด่นเห็นไหมคะ เลขหนึ่งเลยนะคะ เลขหนึ่ง มีโอกาส มีโอกาสที่จะ ถูกหวย แต่คุณลังเล คุณสับสน คุณอย่าลังเล คุณอย่าสับสนนะคะ ใครชอบตัวไหนซื้อเลย และสุดท้ายคุณจะทำให้แฮปปี้ หรืออาจจะ ได้จากครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวนำมาให้ก็ได้นะคะ นะ อย่างที่บอกเลขที่เด่นนะ เลขที่เด่นคือหนึ่งค่ะ โอเค ชาวราศีเมถุน นะ ต่อมามาดูของชาวราศี กรกฎบ้าง กรกฎคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม มาดูว่าเป็นอย่างไร อ่า โอ้ ขออภัย <coughs> กรกฎ ได้ไพ่ King of Wands กษัตริย์ถือไม้เท้า Page of Cup นะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย แล้วก็ Page of Swords ถามว่าเด่นไหม ไม่ค่อยเด่นนะ ไม่ค่อยเด่น แต่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน แต่เรื่องของการเสี่ยงคุณลังเล คุณโลเล คุณสับสน อาจจะได้มาเยอะ อาจจะได้มาหลายตัว <laughs> นะคะ ถามว่าเด่นในเรื่องของเสี่ยงการเสี่ยงโชคไหม ไม่เด่นนะคะ ชาวราศีกรกฎ ไม่เด่นเลย แต่ถ้าอยากเสี่ยงจริงๆ อยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะ อยากเสี่ยงก็ลองดูนะ อยากเสี่ยงก็ลองดู เลขหน้าไพ่ที่เห็น ที่เห็น ที่เห็น ขึ้นมานะ ถ้าอยากเสี่ยงเนาะ มีเลขสองแหละ นะคะ โอเค แต่ถามว่าเด่นไหม ไม่เด่นนะคะ ชาวราศีกรกฎ อ่ะ มาดูราศีสิงห์ ราศีสิงห์ อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงนี้ อย่างงมงายนะ <laughs> ดูอย่างมีสตินะคะ ราศีสิงห์ มาดูซิ จะมีโชคลาภไหม สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ราศีสิงห์ สิบห้า สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กัน สิบหก กันยายน ขึ้นมาเลยจ้า เก้า ดาบ ห้า ไม้เท้า และ อืม Nine of Wands ถามว่าเด่นเรื่องโชคลาภไหม ไม่เด่นนะคะ ไม่เด่น ไม่เด่นเลย ไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภ ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ แต่งานยุ่งนะคะ งานยุ่งนะ สิบหก สิบหก มีนาคมนะ งานยุ่ง งานยุ่ง คุณ คุณมุ่งมั่นในเรื่องของงาน แต่งานก็ทำให้คุณปวดหัว นอนไม่หลับ เครียดนะคะ ชาวราศีสิงห์ ถามว่าถ้าอยากเสี่ยงล่ะ ทำยังไง อยากเสี่ยงก็ลองลองเสี่ยงดู แต่ว่าไม่เด่น ไม่เด่นนะคะ นะ ไม่เด่นเลย อืม <coughs> มาดู กันยาค่ะ ชาว กันยา ชาวราศีกัน ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม มาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ มีโชค มีลาภไหม อะไรเงี้ยนะคะ สิบดาบขึ้นมาก่อนเลยจ้า นะคะ สิบดาบ มีไพ่ Justice ขึ้นมา บอกว่าความยุติธรรมจะเข้ามาหาคุณนะคะ สิบดาบบางทีมันไม่รู้ว่าจะออกทางไหนทางออกทางสว่าง แล้วก็สี่ไม้เท้าค่ะ ถามว่าเรื่องการเสี่ยงเด่นไหมไม่เด่น แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็เสี่ยงดูนะคะ คุณจะได้โชคลาภจาก จากบ้าน จากบ้านนะคะ เลขที่บ้านอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าอยากเสี่ยงนะ ถ้าแบบอยากเสี่ยงจริงๆ คุณจะมีจากจากบ้านนี่แหละ แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์การเสี่ยงเยอะไหมก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะ เลขเลขที่เห็นหน้าไพ่เรามีเลขหนึ่งเลขสี่นะคะ โอเค ชาวราศีกัน เลขที่บ้านนะคะ อืม มาดู ราศีตุลค่ะ ถึงราศีตุลแล้ว ชาวราศีตุล หรือว่า ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา มาดูกันว่าอย่างไรนะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่ The World ค่ะ ว้าว มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภ มีโอกาสจากการเสี่ยง สามดาบ แต่ว่า แต่ว่าบางทีบางบางบางคนแบบเสี่ยงแล้วนะ อาจจะเสียมากกว่า เสียมากกว่าได้ นะคะ โอเคนะ ลองดูถ้าใครอยากเสี่ยงนะ ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะ เลขที่เห็นหน้าไพ่เนาะ ไพ่ใบนี้สวย ไพ่ The World นะคะ The World มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เลขที่เห็นคือสองกับหนึ่งนะคะ ลองเสี่ยงดูถ้าใครอยากเสี่ยงนะ เออ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เสี่ยงแค่ ให้ให้ให้รู้ว่า ได้ลุ้นได้อะไรเงี้ยนะคะนะ โอเค ชาวราศีตุลมีโอกาสนะคะ ต่อไปชาวราศีพฤศจิกา พฤศจิกนะคะ พิจิกเถอะ ชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวานะคะ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวา มาดูว่าจะมี โอกาสกับเขาไหมนะคะ ไพ่เดทขึ้นมาเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ไพ่เดท ได้ไพ่ Hanged Man ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ Nine of Pentacles <coughs> นะ ชาวราศีพิจิกถ้าจะได้นะ อยากได้ได้จากคนเจ็บคนจากคนตาย นะคะ เลขที่เด่นคือเลขหนึ่ง นะ เลขหนึ่งที่เห็นคือหนึ่ง หนึ่งนะคะ แล้วก็ คุณเด่นในเรื่องของถ้าจะได้จริงๆนะได้จากคนเจ็บคนจากคนจากคนตายนะคะอ่านะคะ จะมีเงินเข้ามือให้คุณจะได้จับจ่ายหน่อยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ โอเคค่ะ เลขที่เด่นบอกไปแล้วนะ เลขคือหนึ่งอ่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีธนู ชาวราศีธนูนะคะ ธนูคือผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราค่ะ ราศีธนูนะคะ ได้ไพ่หกดาบ หกดาบ ได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบ หกดาบ ไม่เด่นเลยค่ะ ไม่เด่นเลย ชาวราศีธนูไม่เด่น ไม่เด่นเลยนะคะ ไม่เด่นเพราะว่าอะไร มันขึ้นไพ่ maybe ไพ่ no ไพ่ no นะคะ ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงจริงลองเสี่ยงดู เลขเก้านี่แหละนะคะ เลขเก้านี่แหละ อืม เลขเก้านี่แหละนะคะ ลองเสี่ยงดู แต่แต่ถามว่าเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคไหม ไม่เด่น บอกว่ารอเวลานิดหนึ่งนะคะ ชาวราศี นี่เป็นการทำนายดวง เกี่ยวกับว่าโชคลาภ การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของชาวราศีแต่ละราศีนะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ที่สำคัญบอกแล้วว่าดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านทุกๆราศีที่เข้ามาดูจงโชคดีนะคะ มีมีโอกาสนะคะ โชคดีและก็มีโอกาสมีโชคมีลาภ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ